สวัสดีทุกคนกันด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้อยู่ใน TrueMoney Wallet มาอัปเดตกันหน่อยในปี สองพันยี่สิบสี่ กันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะสำหรับการรับนะในโค้ดส่วนลดที่เพื่อนๆจะไปเติมเกมผ่าน TrueMoney Wallet ว่ายังมีโค้ดส่วนลดตัวไหนคุ้มๆกันบ้างสำหรับใครที่ยังไม่ดูดูคลิปนี้กันได้นะก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆกดมาที่ TrueMoney Wallet ได้เลยนี่มาดูตรงนี้นะครับนี่มาดูตรงนี้ได้เลยนะ Alipay Reward นะให้ทุกคนอีโมจิสีฟ้าๆตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆกดเข้ามาตรงนี้ได้เลยกดคลิกเข้าไปนะอ่ะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะหลังจากที่เพื่อนกดคลิกเข้ามานะครับจะเจอหน้าตาแบบนี้ก็จะมีโค้ดเยอะแยะเลยนะครับตัวที่เราสามารถใช้ได้ในการเติมเกมในเดือนนี้นะก็มีไม่ค่อยเยอะอ่ะทุกคนมีไม่ค่อยเยอะนะมาดูตัวแรกกันดีกว่านะครับสำหรับตัวแรกจะเป็นการล็อกอินทั่วไปเลยนะครับสามารถรับโค้ดส่วนลด ของ Google Play ที่สามารถเอาไปเติมเกมกันได้นะครับเดี๋ยวเราทำการกดเช็คอินกันก่อนนะอ่ะกดคลิกเช็คอินไปก็จะได้รับนะทุกคนสำหรับโค้ดส่วนลดจำนวนห้าบาทนะทุกคนห้าบาทนะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดของเราจะเป็นยังไงนะครับกดคลิกเข้ามาเงื่อนไขก็จะเขียนบอกว่า รับโค้ดส่วนลดห้าบาทเมื่อซื้อสินค้าใน Google Play นะครับที่เราสามารถเอาไปเติมเกมได้แบบนี้ขั้นต่ำหกบาทขึ้นไปนะครับถึงจะสามารถใช้ได้และต้องทำชำระผ่าน TrueMoney Wallet กันด้วยมาดูตัวที่สองกันดีกว่านะครับก็จะเป็นกิจกรรม Flash Sale นะ Flash Sale ตรงนี้นะทุกคน Flash Reward อ่ะกดคลิกเข้าไปได้เลยเป็นการลดราคาเกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะกิจกรรมจะเริ่มช่วงเวลา สิบหกเฮ้ยสิบแปดนาฬิกาดิเออนะสิบแปดนาฬิกาและช่วงเวลาเที่ยงคืนนะครับของทุกวันเลยนะฮะของทุกวันและ สิบเอ็ดโมงนะทุกคน สิบเอ็ดโมงก็มีเหมือนกันน่าจะปรับเวลาใหม่แล้วแหละนะสังเกตดูนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างสุดมีไหมกิจกรรมบางวันอาจจะมีนะทุกคน นี่เจอเจอแล้วเจอแล้วทุกคนเนี่ยตรงนี้นะครับคูปองส่วนลด Google Play มูลค่า ยี่สิบ บาทนะครับจ่ายแค่หนึ่งบาทเท่านั้นนะทุกคนจ่ายแค่หนึ่งบาทเท่านั้นเพื่อนๆก็ได้รับคูปองตั้งยี่สิบบาทลดเยอะมากๆเลยนะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดจะเป็นยังไงกดคลิกเข้าไปได้เลยนะ สำหรับตรงนี้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็เขียนบอกว่ารับส่วนลด ยี่สิบ บาทเมื่อซื้อสินค้าใน Google Play Store ขั้นต่ำ ยี่สิบเอ็ด บาทขึ้นไปนะครับตรงนี้ใครทันใครได้นะฮะสำหรับใครที่ไม่ทันก็เล่นไปเรื่อยๆสุ่มไปเรื่อยๆนั่นแหละนะมาดูตัวต่อมานะกันดีกว่านะครับจะเป็นกิจกรรมนะทุกคนรุ้นรับฟรี ห้าหมื่น บาทนะครับตรงนี้อาจจะมีโค้ดส่วนลดให้เราก็เป็นได้กดคลิกเข้าไปได้เลยนะมาดูว่าจะเป็นยังไงอ่ะทุกคนอ่ะสามารถสุ่มได้วันละครั้งและจะมีโค้ดส่วนลดให้ฟรีนะทุกคนจำนวนสิบบาทนะครับจะอยู่ตรงนี้นั่นเองนี่สังเกตดูตรงนี้นะทุกคนจำนวนสิบบาทเป็นของ Google Play Store ทำการกดคลิกสุ่มไปได้เลยมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ เราจะสุ่มได้ไหมได้ไหมโอ้โหเฮ้ยทุกคนเราได้ห้าบาทแล้วอ่ะทุกคนเราได้ห้าบาทเฉยเลย โอ้โหผมหวังตั้งสิบบาทเลยนะอ่ะก็ไม่เป็นไรนะทุกคนจะมีห้าบาทแล้วก็สิบบาทที่ใช้เป็นโค้ดส่วนลดกันได้มาดูตัวต่อมากันดีกว่านะครับจะเป็นกิจกรรมที่สามารถรับได้ทุกคนเลยจะเป็นกิจกรรม Google Play แปดบาทนั่นเองนะครับกดคลิกเข้าไปกันดีกว่านะแปลกมากเลยนะทุกคนเดือนนี้เมื่อก่อนนะทุกคนเรา จะต้องอืม เสียตังค์เยอะนะทุกคนเสียตังค์ไม่เยอะดิเออเดือนเดือนที่แล้วเสียตังค์ไปแค่หนึ่งบาทถึงสองถึงสามบาทเท่านั้นนะโค้ดส่วนลดตั้งสิบห้าบาทบางทีก็สิบบาทก็มีในเดือนนี้เดี๋ยวมาดูเงื่อนไขจะเป็นยังไงคูปอง Google Play สิบห้าบาทและคูปอง Google Play แปดบาทเลือกซื้อได้หนึ่งครั้งต่อเดือนเฮ้ยเราเลือกซื้อได้เลยทุกคนน่าจะเลือกซื้อได้แต่เงื่อนไขก็เขียนบอกว่ารับโค้ดส่วนลดแปดบาทเมื่อซื้อขั้นต่ำเก้าบาทขึ้นไปก็แสดงว่าถ้าเราอยากเติมเกมแบบนี้เราก็สามารถใช้โค้ดส่วนลด ได้นั่นเองแต่ต้องมีเงื่อนไขก็คือต้องซื้อสิบบาทขึ้นไปเฮ้ยเก้าบาทขึ้นไปดิถึงจะสามารถใช้โค้ดส่วนลดนี้ได้นั่นเองมาดูตัวอื่นมีไหมทุกคนที่ คุ้มๆอ่ะทุกคนในเดือนนี้มีไหม ไม่มีแล้วนะทุกคนในเดือนนี้ก็จะประมาณนี้มาอัปเดตให้ในปี สองพันยี่สิบสาม ของ True Money Wallet สำหรับใครที่จะใช้โค้ดส่วนลดนะครับเพื่อนๆก็ลองไปทำดูได้ลองไปทำดูได้ลองไปเติมดูได้เพื่อนๆก็สามารถ ใช้โค้ดส่วนลดลดค่าใช้จ่ายที่เพื่อนๆจะทำการเติมเกมเอาเงินไปใช้ตัวอื่นก็ผมมองว่าคุ้มกว่านั่นเองเพื่อนๆพิจารณาดูแล้วกันนะทุกคนในเดือนนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่มาอัปเดตให้รับชมเรียบร้อยโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ